สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วเด้อ
มนเสียงพินแคนจากแดนอีสานเสียงลำขับขานจากลูกอีสานบ้านนาด้วยจิตวิญญาณและความศรัทธาสืบสานงานศิลป์ให้อยู่คู่มาจากอีสานบ้านมา สู่เวทีมหาชน สร้างฝันสร้างคนสร้างงานมอบความสำราญอีกเพลงทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความห่วงแหนยืนหยัดด้วยใจ และความแข็งแกร่งเลือดอีสานมันเห็นหมอลำใจเกินร้อย มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วครับเฮ้ย จากดินแดนอารยธรรมตะกาศิลา แสงงามตาเมืองมหาสารคามลุ่มน้ำชีสายเลือดของคนอีสานสืบสานตำนานวัฒนธรรมอันดีงามรุ่งเรืองรองเส้นทางของความศรัทธายิ่งใหญ่ตระการตาวัฒนธรรมร่วมสมัยมอบความสุขทุกดินแดนของไทยสีเสียงสุดวิไลยิ่งใหญ่อลังการ พี่น้องครับมามาแล้วหมอลำใจเกินร้อยมาแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวาน
มาเอาแนวเป็นตายานไปไว้กะไลตีเด้อ
ยาสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่ายาศิละเผาเสือหนีไปย่องผู้อื่นดีตุ่มโฮม เอฟ ซี แฟนคลับแฟนประจำหมอลำใจเกินร้อยคือเก่าเหมือนเดิมวันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้า หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย อี พี ห้ามอบความสุขพี่น้องผ่านออนไลน์พี่น้องสนับสนุนเข่ากลุ่มนะครับติดตามการแสดงมื้อนี้ หลากหลายงานโชว์พิเศษมาฝากพี่ตอนน้อง
ถูกต้องค่ะสอบมาเป็นอย่างดีให้พี่น้องมวนซืนโฮเซลหายความคิดหอดคิดถึง
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เพิ่นบอกว่ายาสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่า
จ้า
ค่ะ
ยาศิละเผาเสื้อนี้ไปย่องพื้นดี
แมน
โดยเฉพาะเกิดเป็นคนมานี่เฮาอยู่ในแผ่นดินไทย
ค่ะ
บางคน เสื้อศาสตร์ศาสนาอาจสิแตกต่างกันออกไปแต่ว่าปัจจุบันนี้เฮาอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
แมน
จะต้องมีความหักความสามัคคีอยู่ใส่ก็ต้องหักมองหัน
ถูกต้อง
นะฮะเฮากับจังสิก้าวหน้าหรือจะเลื่อนลุ่งเรื่องไปได้แมนบอ
ค่ะสำนึกรักบ้านเกิดรักประเทศไทย
ครับ รักแผ่นดินเกิดบางคนอาจสิบ่แม่นแผ่นดินเกิดได้ยัยตรง
ค่ะ
อาจสิเป็นคนต่างประเทศแต่ว่าเขามาอยู่ในแผ่นดินไทยนะฮะเชื้อชาติ ใดตอนนี้เขาคือคนไทย
แมน
เนาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันหลักนะฮะหมอลำใจเกินร้อยของเฮามือนี้นะครับมีความภาคภูมิใจนะฮะเอาการแสดงชุดพิเศษนะครับโดยสถานการณ์พร้อมหรือบนสถานการณ์ก็ตามแต่
ค่ะ
ค่ะ
แมน
ก่อนการแสดงทุกครั้งนะครับเฮาต้องอ้างอิงถึงสถาบันที่สำคัญนั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เฮาเฮ็ดเป็นธรรมเนียมประเพณีเป็นประจำก่อนการแสดง
ถูกต้อง
เอมออน
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบงานโชว์การแสดงก้าวสู่ อี พี ที่ห้าค่ะพี่น้องหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยค่ะขอบคุณความหักความเมตตาจากพี่จากน้องซื้อบัตรทุกใบกำลังใจมอบให้กับศิลปินในทุกๆ อี พี นะคะหาลังเทียล่อพี่ล่อน้องแบบแบบว่าหาลังเทียคือแบบว่าป้ายพี่น้องคือน่านเข่าแท้บัดฮอดมืออีหลีสิหาพันจังหีดดิแม่เนาะ
ครับ
เข้ามือมอมอล่ะ
เออเข่ามือมอมอ
เออเขาเจ้ามา
ธรรมดาครับพี่น้องค่ะ อี พี นี่บัตรเท่าไหร่กับหัวหน้า
หนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาทพี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนซื้อเลขเมิดหลายกว่านั้น
แมนนะฮะ
ซื้ออันนี้ได้มวนเด้
เออ
เออถือว่าต่อลมหายใจถือว่าเป็นการ ต่ออายุจากของไปหัวเราะหนึ่งทีถือว่าต่ออายุไปหนึ่งปีเลย
นั่นก็หมายความว่าพี่น้องสนับสนุนมาบัตรละหนึ่งร้อยสิบบาทนี่เป็นทุนเป็นค่าใช้จ่ายในการสั่งสรรค์งานโชดตอบแทนพี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้านก็มีความสุขนะ
ค่ะ
จ้า
ฮะความสุขของคนเนี่ยคันได้ยิ้มได้หัวได้เห็นสิ่งที่มันสวยงามเจริญหูเจริญตาอันนี้มันก็คือมันคือความสุข
จ้า
แมนค่ะหมอลองหมอลำกระดิโอกดีใจด้วยค่ะ
นะครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเลนออกไปแล้วแฟนๆประทับใจหรือว่าพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาคอมเมนต์กันมักกันนี่หมอลำก็เป็นใจขึ้นเฮือบเฮือบผู้ได้แจ็คกี้
เออ
อันธรรมดาหมอลำนี่นิสัยมักย่องอยู่แล้ว
มันเล่น มักย่องอยู่แล้วกันยังวะเออ
ธรรมดาล่ะพี่น้องหมอเงากับมักมวน
แมน
หมอลำกับมักยองเข้ากันดีปันยัง
บัตรบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบบาท
ครับ
ผู้ละคนย่านลูกย่านเต้าขาดทุน
เออ
โอนเทละสามร้อยห้าร้อยกับพ้องกัน
แมน
ปกปกติใจกระลอยเฮ้านี่เพิ่นสิมีบัตรเหมาเหมาเลยเด็กโอนเพียเดียวเหมารอบตลอดเดือน
ค่ะ
จ้า
แต่ว่ารอบในช่วงอันนี้คือช่วงปิดฤดูกาลของเฮาบ่บ่ชัดเจนเรื่องว่าเฮาสิมีโปรแกรมโชว์มือใดก็เลยขายเป็นรอบแต่ว่าบางคนนี่โอนมามันต่างประเทศเพิ่นโอนยากเนาะ
ค่ะ
แมนค่ะ
คันโอนหน่อยนี่มันโอนยากมันลำไล่เพิ่นโอนมาทีละ
ค่ะ
สามพัน สี่พัน เลย
ว้าอย่าโอนทีละน้อยปะนั้นแม่โอนทีละแสนไปเลย
บางคนนี่
พี่น้องพี่น้องอีพีนี่เป็นอีพีพิเศษรอบพิเศษพร้อมเด้
ครับ เบ้าเรื่องโอนเงินก่อน
ต้น
แฟนคลับบางคนเป็นมา บัตรร้อยสิบบาทใช่ไหมแต่แม่โอนได้ สามพัน มันต้องร้อย ยู เอส ขึ้นไปวะสัน
เออ
สามพัน กว่าที่เหลือนั้นซื้อกับข้าวมาเลี้ยงเด็กๆนะวะสันว่า
ดี แม่แม่พี่พี่ห้านักคนกับห้าลังเจียกันยากติดธุรกิจกับบ่ได้ซื้อมากับบ่ได้เบิง
เออ ครับ
ก็ซื้อไว้สนับสนุนลูกเต้าคือเก่า
เบิ้งย้อนหลัง
เบิงย้อนหลังแต่ว่าข่อยสงสัย
แม่นหยัง
อันเขาโอนเกินมาสามพันว่าสิเลี้ยงลูกน้องคือบ่เลี้ยงคือแกงบักฟักคือเก่า
<laughs> ก็ออมฟักใส่ไก่นั่นเด้
ก็จะมี
โทษเถอะค่ะ
อย่าง
อีพี่นี่ว่าเห็นโมตูเป็นแขกรับเชิญเลย ไล่ขาโมตูไปกินออมไก่อยู่ในครัวพุ่น
เอาไปยัง
ไม่ใช่วีเอาไปซ่องแล้วไม่ใช่วีเอาไปซ่องแล้ว
ออมไก่อยู่ใส่
ฮะในครัวดิ
นี่ปันไปตักคือพี่แต่บักฟักสัตว์
มัน
บ่แม่นออมแกงกะทินี่น่ะน่ะ
เออ
สูเบิ่งจังไหนจังเป็นออม
แกงกะทิ
ใส่กะทิแหมแกงไทยแหม
เพราะว่ามันของของหวานตับกับของหวานขาไก่
พี่น้องค่ะ
แต่ว่า
อีพี่ อีพี่หนึ่งหอดอีพี่ซีน้ำ
ยาย
แนวกินบะสันเลี้ยงเป็นโตจัดแบบเลิศหรู
เอาอันนั้นมันมีศิลปินรับเชิญ
เออ
เอามาตูกับอีน้ำบ่รับเซินติแล้วนี่
ของศูนย์เป็นขี่ขารับเชิญ
อันนี้ไม่ได้เชิญตัวขอมา
แต่ว่าศูนย์
แต่ว่าประทับใจมีกะทิอยู่ดิ
เป็นหยัง
โอ้ยคนคน จังว่ามันใครหือกระดาษเช็ดชูบุ
มึงเสียบ่อันแกงบักฟักกันมีกะทิเหลือแล้วก็เทลงหัน
เอารวมกันตีนั่น
เอาร่วมกันก็เป็นแกงฟักใส่กะทิ
สมพรมันปวดแห้ง
อันยังไม่อยากน้ำยูน้ำกินหลายทอ
เอาบ่ยากจังไหน
คนเรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
เอาถ้าฉันเจ้าคือบ่กินก็อ้อมบักฟักคือข่อยคือให้แม่หนึ่งป่าสู้กินผุด
นี่
บอเดอร์มือนี้ไม่กินกอกล็อกไก่น้ำอาจารย์เงาะเด้อ
พูดน่ะพูดกอกลอกไก่อีหยัง
บัดจะของน่ะกินในแนวดีๆกินกับว่ากินข้างล่างซ้ำนะ
เออ
ไม่หยัง
ขึ้นไปกินห้องแต่งตัวผุนสั่งว่าหนาวตายซ้ำเนี้ย
อีหามื้อนี้มื้อนี้กินอยู่ข้างน้องน้ำได้มื้อนี้
บอมือนี้ เออมือนี้ไปกินกับอาจารย์นักดนตรีเด้อมือนี้
กินกับอาจารย์นักดนตรี
เออกระชับมิตรกระชับมิตร
กะธรรมดาล่ะเพราะว่าเฮ็ดผิดใจดิ
บ่บ่แม่นเฮ็ดผิดใจ
เอาว่าผิดใจแต่ได้อีแจ๊ค
ไม่หยัง
มึงมาไล่ต่อกันแต่พูดแต่เพื่อมึงว่านักดนตรีเสียวใสไปนอนน้ำเมียมึงว่า
บ่แม่นอันที่เล่าอันที่เล่าไปกินกับนักดนตรีเนี่ยเรามีความผิด
ความผิดเรื่องอย่าง
ร้องเพลงผิดแปดร้อยรอบ
ให้ให้แล้วไล่ดูดูโลด
คันกู เป็นอย่าง
เออ
อ่ะเพราะได้มีทุนมาติดเอสตูนี่
เออนั่นแมนอีหลี
ก็จะ ก็จะฟาร์มเฮดนี่เดี๋ยวนี้ เอาเอา
อีนาง
อันรอบก้อนมากก็คือส่งเย็นอยู่
รอบก้อนฝนตก
เออ
เอาเย็นน้ำฝนติ
เออ
แต่พอรอบนี้มันเอาแห้งล่ะ
มึงก็คิดว่าเราสิติดแอร์อยู่ติมึงก็เว้าคือจังบ่เคยอยู่นี่เนาะ
พัดลมซีตัวนี่ซื้อมาแต่ร้านใด
พูดแล้วไทยวัสดุ
เอาไปคืนเขาซะ
เป็นอย่าง
เปิดแต่มือแรกกับว่าเย็นอยู่เท่าเดียวนี้
แต่ว่าขัดก้อนสิติดแอร์บางนี่กระล่างแอร์บางห้องเก่าๆก่อนเด้อ เศร้าเย็นเราแม่
เออแอร์มันก็ตามอายุตามอายุ
อืม
ตั้งแต่ก่อนเปิดวงมัน <laughs> เอาแอร์ของแต่งตัว
สิว่าตามอายุจังไหนปะนันจมแต่ว่าขาดทุนขาดทุนแล้วบางทีเสือออกไปเดี๋ยวนี้เมื่อสิเมื่อสิเมื่อบ้านห่วยสะแบงเพราะแห้งแล้ว
เอาเบ้าเป็นการเป็นงานเฮ้านะครับเดินทางมาหอด อี พี ที่หา
ค่ะ
นี่คือการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะฮะสั่งสรรค์งานโชว์เสิร์ฟงานโชว์ดีๆที่มีคุณค่านะฮะแล้วก็ว่าไล่ตีต่างๆนะครับพี่น้องมีทั้งยิ้มทั้งหัวเราะมี
จ้า
จ้า
ละคร
ค่ะ
มีงานโชว์มีเพลงเก่าเพลงใหม่สลับสับเปลี่ยนศิลปินในวงของเฮา
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันมาบาง อี พี ก็มีศิลปินรับเชิญมาสั่งสีสันเอ็มออนกับน้ำนิ่งนี่บ่ให้ว่ารับเชิญแล้วเพราะว่ามันมาทุก อี พี แหม
มันมา
มาทุกอีพี่มันก็มาอยู่นี่
ดูแล้ว
เออ
ว่าสั่น นั่นเด้ศิลปินอัพเชิญเจ้าแหม่
ฮะมีมี รับเชิญเด่นนี่
โอ้นี่เด้
นี่เด้
โอ้ย
คุ้มค่าครั้งร้อยสิบบาทอีพี่นี่
เพชรเศร้าเอา
อัน
มีสิน
ยืนเตะเซกอยู่นี่เด็กคือบ่ไอบ่จามน้ำมูแน่
อุ้ย
ไปไอไปจามไม่หยังมิแต่ผู้ว่าให้หัวหน้าเนาะอีหลาก็เครียดต้นเนาะ
เออ โอ้เครียดแทนหัวหน้า
เครียดแทนหัวหน้าแล้วบ่เคยพอจักเทียดอกมาล้ำคณะละร้อยสิบบาทเนี่ย มีใจเกินร้อยมีราคาร้อยสิบบาท
แม่น โอ้
มาล้ำยังมาถือค่ายถือขาแท้
ร้อยสิบบาทหลายคนร่วมกันมันก็เป็นหลายบาท
บ่วันมาล้ำโหลที่สันดอก
เออ
คันว่าได้อยู่ได้กินมาจ้าจันว่าให้หัวหน้าข่อยไปซัว
ค่อย
เนาะ
ออมไก่มือนี้ดีดีออมไก่ข่อยไปตักขึ้นมิตรตอนเจ้าคู่
มันหยังสักคู่คือบ่ได้ใส่สักคู่
อันนั้นของหวาน
บ่แม่นเทศ
อันนั้นของ
บ่แม่นเทศ
อันนั้นของหวานข้าวเหนียวลำไยเท่านั้น สักคู่
เอา
โอ้ย
ถ้าไปกินมันคือเป็นสีเข้มๆสั่นน่ะ
แต่เข้มแต่จะขอกินถือกะทิ
โอ้มีกะทิ
เออกะทิหลายเห็นไหมไงอันวึงใส่สุดมาทีแรกเอ้าหัวหน้าเสื้อไผ่รับเสื้อไม่ไงท้องเปลี่ยนมาบ่
จะมาใส่สุดคือไม่ไงท้องแปนแท้
เอาอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวสุดนี่ตัดพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเลยนี่
ปาดเนี่ย
เออ
ตัดแต่ยุใส่
ยุระเบียบ
มันเป็นรักผ้าม่านเขาสัมติมาตัดนั่น
เป็นได้ <laughs> ขอยรักของพ่อเยเอะมาก
ครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้อง หกพัน ท่านนะที่รับชมผ่านเพจอันนี้เป็นรอบอุ่นเครืองแต่ว่าการแสดงทั้งหมดที่พวกเขาซ้อมกันมาเนี่ยสิได้เบิงในกลุ่มผู้ใดอยากสนับสนุนหนึ่งร้อยสิบบาทแบ่งปันให้กำลังใจหมอลำใจกันลอยแล้วก็มารับเอาความสุขกับพวกเขากับการแสดงของพวกเขาในมื้อนี้จิ้มลิงก์กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับพี่น้องเห็นบอกกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีสีมองหันนะฮะพี่น้องส่งสลิปไปเดี๋ยวแอดมินสิดูดพี่น้องเขาไปอยู่ในกลุ่มไปปูสาดร่อเลยตอนนี้อยู่ในกลุ่ม สี่พันสองร้อย คน
เอาใส่กัน
ยังรับเรื่อยๆยังรับพี่รับน้องเรื่อยๆรอรับกำลังใจจากแฟนๆนะคะสำหรับผู้ใดที่อ่าเบิ่งในกลุ่มเปิดในขณะนี้ครับพี่น้องคะสามารถที่จะซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเพื่อเป็นกำลังใจดูรูปแบบงานโชว์ที่เฮาเสิร์ฟให้ใน อี พี นี้รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเป็นโชว์ชุดพิเศษแล้วก็เป็นไลฟ์พิเศษเลยก็ว่าได้
การันตีเลยเพราะว่าพี่น้องติดบางคนมาโอ้มือใดสิไล่อีกขนาดไล่จบสมมติว่าไล่จบมืออื่นเศร้านี่ถามเลยได้วันไหนจะมี อี พี หกเพิ่นมา
โอ้
ตามกันไปเรื่อย
ๆแม่นแล้วซุ่มถาเบิง ซุ่มเหตุงานพี่เรามันสิตายอ่ะ
ๆเบิ้งเบิ้ง
ว่าตายว่าตาย
ผู้ผู้คิดงานนี่ก็หลายคนหลายภาคส่วนการซ้อมกันอย่างทุกๆส่วนสำคัญหมดนะทั้งผู้คิดงานหรือนักดนตรีศิลปินนักแสดงของเฮานะครับ
แน่แม่นอีหลีอ่ะ
แม่ง
แม่มไล่นำหลายจะว่าพ่อยังงอเสียเลย
มีนักดนตรีไม่มาเด้
นักดนตรีไม่พร้อม
นั่นเด้เปิดเมื่อนี้เปิดตัวไปไปเนี่ย
เบื้องเบื้อง
เบื้อง เจ้าหัวก็เห็นดิคันปกติคันหูจักว่ามีคนมาใหม่แล้วหลูบลิลู่ใส่โรดเด้เมื่อขี้บอดมาอยู่น้ำเฮ้าใหม่ดิเนี่ยไปต้อนรับเพิ่นแน่
ไปถาม
ไปเร็วๆไปถามสัมภาษณ์เพิ่น
สวัสดีจ้า อุ้ยมาพูดดีเลิกเถอะเนาะ ท่านมีลูกมีเมียไปเนาะค่ะ มีแล้วตีอาย อ๋อเอ้ยกับสวดคือกัน มาเอากูลงเนี่ยสู อันอาย อายมีรถจักรยานขี่บ่
ว่าจะไปขี่หยังจักรยานถามว่ามอเตอร์ไซค์ผุดเป็นหยัง
อ๋อกูก็ค่อยไปเทละขันเนาะ
ถามเขาเบิ้งโลด
ถามเบิ้งดีๆถามเบิ้งดีๆดูแจ็คกี้ผู้ใด
ถามแค่คนนี้ก็ถามเพิ่นเพิ่นซื้อหยังถาม
เอามึงถามเร็วเนาะ
เอาก็ถามไหม
ให้เจ้าถาม
อันพ่อพ่อ
พ่อจะได้ ฟังนี่คือว่าอายอยู่ อายตัว
พี่
อายอายซื้อว่าจังไหนจ้า
คืออบครับ
อบ
เอาเจ้าหน้าที่ว่าอม
อบอบบ่เป็นอม
อบ
เพิ่นซื้ออบนะเจ้านะอม
หรือมาเรียกเต็มๆว่าพี่น้ำอบ
น้ำอบบ่
จ้าเอาน้องบึงกะนอนบัดเนี่ย
ฮะ
เจ้าอยากอาบน้ำอบบ่
กูคืออยากอาย กูเห็นคนแปลกหน้ากูยันเพิ่นเหนือจักนิสัยกูเนี่ย
โอ้ยเนาะเอาลงมาลงมา
ไปขัน
นะครับอยู่ในช่วงฟอร์มผลงานครับอยู่ในช่วงปีฤดูกาลเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนเปิดฤดูกาลเต็มรูปแบบปีที่สิบหนึ่งทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยมายืนยันกับพี่กับน้องว่าหมอลำใจเกินร้อยเฮาพร้อมที่จะมีผลงานที่มีคุณภาพครับตอบแทนเจ้าภาพที่เพิ่นในความเสื่อใจไว้วางใจสองร้อยไว้คิวงานการแสดงที่เพิ่นจับจองไว้
จ้า
นะฮะทีมงานเฮายังครบทีมครับทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นะฮะยังอยู่ครบทีมกันคือเก่าแล้วก็มีศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่มาประดับวงการเอามาเข้าเรื่องมือนี้ไลฟ์พิเศษนะครับส่งกำลังใจสดุดีทหารหารนะครับยกย่องเชิดชูผู้ปกครองเขาเอิ้นว่าผู้ที่เพิ่นอยู่แนวหนา
ค่ะ ค่ะเชิดชูและสดุดีให้กำลังใจส่งแรงใจไปให้กับทหารซึ่งไปรบอยู่แนวหน้าเฮาอยู่เฮียนเฮาส่งอย่างบ่ได้เด้ส่งกำลังใจแทน
เฮาอยู่เฮือนเฮาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮากินอิ่มนอนหลับ
แมนค่ะ
แต่เพิ่นอยู่น้ำปลาน้ำดงอยู่น้ำชายแดนนะครับจักว่ากินจังไหนอยู่จังไหนแต่หัวใจเพิ่นเพื่อคุ้มครองและก็ป้องปกป้องประเทศชาติ
ค่ะถือว่าเป็นรั้วของชาติที่สำคัญนะคะสำหรับพี่น้องนะคะผู้ใดที่มีลูกมีเต่าไปทหารนะคะคือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ดีมากๆและก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนภาคภูมิใจเลย
น่าภาคภูมิใจนะครับถือว่าเฮาเป็นผู้เสียสละนะครับเป็นผู้เสียสละเพื่อคนทั้งหลายเพื่อประเทศชาติและวันนี้นะครับในกลุ่มปิดเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ากลุ่มเปิดเมื่อนี้ ถือว่าเป็นสิ่งพิเศษจากหัวใจของหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตทรงหอดทรงถึงผู้อยู่ชายแดนโดยเฉพาะแนวหน้าทุกๆภาคส่วนครับทหารพรานทหารเกณฑ์นะครับเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนทุกหน่วยทุกกองที่รักษาชายแดนหมอลำใจเกินร้อยทรงกำลังใจให้ครับ
อ่า